ความสามารถในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระของเราลดลง และทำให้ตาชั่งของเราเริ่มเอียงขึ้นทุกวัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ คุณรู้หรือเปล่า ว่าแต่ละวันร่างกายของมนุษย์สร้างอนุมูลอิสระเท่าไหร่ มนุษย์มีเซลล์ในร่างกาย 37 ล้านล้านเซลล์ ซึ่งก็ฟังดูเยอะมากๆ แต่อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นต่อวันมีมากถึง 3 แสนล้านล้านล้านอนุมูลอิสระต่อวัน ซึ่งส่งผลทำให้เซลล์เสียหาย และเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค NCDs Non-Communicable Disease ซึ่งก็เป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เรียกง่ายๆ ว่าเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรค หรือโรคที่เราสร้างขึ้นเอง อย่างเช่น มะเร็ง เบาหวาน ความดัน หัวใจ ซึ่งเป็นโรคที่คนรอบข้างเราเป็นทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะ แต่รู้ไหมว่าการเสียชีวิตของคนทั่วโลก 63% มาจากโรค NCDs และในแต่ละปี คนไทยกว่า 73% เสียชีวิตด้วยโรคกลุ่มนี้ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งโลกซะอีก อย่างที่บอกไป สาเหตุก็มาจากความไม่สมดุลของตราชั่งที่มีอนุมูลอิสระมากเกินไป การเพิ่มขึ้นของอนุมูลอิสระส่งผลต่อทุกอวัยวะในร่างกายของเรา ถ้าส่วนไหนโดนทำลายด้วยอนุมูลอิสระมาก ส่วนนั้นก็จะเสื่อมเสียหาย จนสุดท้ายก็เกิดเป็นโรค ไม่ว่าเราจะดูแลตัวเองดีแค่ไหน จะกินวิตามิน ผัก ผลไม้ หรือสารต้านอนุมูลอิสระมากเท่าไหร่ มันก็ไม่เพียงพอที่จะลดอนุมูลอิสระต่อวันได้ เพราะสารต้านอนุมูลอิสระทั่วไป ลดอนุมูลอิสระได้เพียง 1 ต่อ 1 ซึ่งก็ต้องกินเข้าไปในปริมาณมาก ถึงจะเพียงพอในการลดอนุมูลอิสระต่อวัน อย่างเช่น ต้องกินส้มวันละ 375 ผล กินบรอกโคลีวันละ 500 ถ้วย หรือวิตามินซี 120 เม็ด ถึงจะเพียงพอต่อการลดอนุมูลอิสระต่อวัน ซึ่งก็คงไม่มีใครทำได้จริง แต่ด้วยวิทยาศาสตร์ทำให้เราพบวิธีที่จะทำให้เรา ค้นคว้าและวิจัยกว่า 40 ปี จนกลายมาเป็น Protandim Nrf2 Synergizer ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระ แต่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้ 1 ต่อ 1 ล้านต่อวินาที ซึ่งคือความมหัศจรรย์ที่ร่างกายเราทำได้อยู่แล้ว ใช่ คุณฟังไม่ผิดหรอก Protandim Nrf2 Synergizer สามารถลดอนุมูลอิสระได้ 40% ใน 30 วัน ถูกตรวจสอบจากรายการทีวีชื่อดังอย่าง ABC Prime Time รวมไปถึงการออกอากาศผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ และมีงานวิจัยอิสระตีพิมพ์ในวารสารต่างๆ ที่ผ่านการตรวจสอบมากกว่า 20 งานวิจัย มีการจดสิทธิบัตรในอเมริกาถึง 7 ฉบับ และดีที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์จะสามารถพิสูจน์ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เรารู้แล้วว่า ต้นเหตุความเสื่อมและการเกิดโรคต่างๆ มาจากตราชั่งที่ไม่สมดุล จากการเกิดอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างเอง จากคำถามหนึ่งคำถามในห้องทดลอง ทำให้เราพบวิธีที่สามารถกระตุ้นความสามารถเหล่านั้น ให้กลับมาคงความสมดุลให้กับตาชั่งของคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น และทำได้มากขึ้น เพื่อความมหัศจรรย์ของร่างกายคุณเอง ให้โอกาสเซลล์ของคุณได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าร่างกายของคุณมันสุดยอดขนาดไหน